ทำไมชนาธิปถึงต้องกลับมาเล่นที่เมืองไทย
จริงๆมันไม่มีการที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่ไทยในหัวผมเลยนะ ไม่มีเลยผมบอกตรงๆ
นั่นคือสิ่งที่เจชนาธิปให้สัมภาษณ์ไว้ แต่ทำไมเขาถึงกลับมาเมืองไทยล่ะ เดี๋ยวจารย์จะเล่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นอย่างนี้หลังจากที่ย้ายออกมาจากซัปโปโลมาอยู่กับฟรอนตาเล่ โอกาสลงสนามของเขาก็ลดลง ชนาธิปไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักเหมือนตอนอยู่กับซัปโปโล เลยทำให้แฟนบอลพูดไปต่างๆ นานา บ้างก็ว่าเขาเล่นไม่เข้าระบบ บ้างก็ว่าเขาเจ็บบ่อยไม่ฟิตบ้าง แต่หลังจากที่ย้ายกลับมาไทยเขาให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนี้ เขาบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อทีมชนะเขาก็ยินดีกับทีมด้วย แต่เมื่อทีมแพ้เยอะๆ ทำไมโค้ชไม่ใช้กูอีกวะ ทั้งๆที่ลงเล่นในบอลถ้วยก็ทำผลงานดีมาตลอด แต่โค้ชไม่เอาลงสักที เขาเก็บคำถามนั้นไว้ในใจเสมอมา จนมันมีเกมหนึ่งที่เขาคิดว่าต้องพอแล้วแหละ เจเล่าว่ามันเป็นเกมลูวานครับที่เขาคิดว่าเกมนี้ยังไงก็ได้เล่นแน่ๆ เพราะปกติจะส่งตัวสำรองลง แต่พอประกาศรายชื่อเขาไม่ได้ลง เจเลยบอกว่าโอเคงั้นไม่ทนแล้ว เพราะทนมามากพอแล้ว เพราะมันไม่มีเหตุผลเลย ที่เขาจะต้องนั่งสำรองในเกมแบบนี้ ลงสนามก็ทำผลงานดี ตอนซ้อมก็ไม่เคยงอแงเป็นมืออาชีพตลอด ทางสโมสรก็เรียกไปคุยว่าเป็นอะไรทำไมถึงอยากย้ายออก เจก็บอกตรงๆว่าผมอยากเล่นฟุตบอล อายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว คนอื่นอาจจะมองว่าเล่นที่ญี่ปุ่นสบายได้เงินเยอะ แต่เจบอกว่าผมอยากเล่นฟุตบอลให้ทุกคนดู ถ้าไม่ได้ลงเล่นก็ไม่อยากเสียเวลาอยู่ตรงนี้ สโมสรก็พยายามบอกเจว่าให้อยู่ต่ออีกหน่อย แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล ก่อนที่จะย้ายเจบอกว่าเขาได้คุยกับโค้ชนานสองชั่วโมงเลย เพื่อเปิดใจคุยกันกับโอนิกิ ทั้งสองคุยกันด้วยเหตุผล เจก็เล่าความในใจออกไปถึงเหตุผล โค้ชถามว่าโกรธไหมในฐานะนักฟุตบอลก็โกรธอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เกลียด เจพูดตรงๆกับโค้ชว่าตอนทีมชนะเขาก็ยินดีด้วย แต่ทีมแพ้เขาอยากให้โค้ชเห็นว่าเขาพร้อมแล้ว พร้อมมากแล้วด้วย แต่ก็ไม่ได้เล่น โอนิกิบอกว่าขอโทษด้วยที่คิดมากไป เลยทำให้เจไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอทั้งๆที่เจเป็นหนึ่งในสามนักเตะในทีมที่มีเทคนิคดีที่สุด เจคิดในใจว่าถ้าดีขนาดนั้นทำไมไม่ส่งลงไปเล่นล่ะ แต่ที่โค้ชไม่ส่งลง เพราะเห็นว่าเจยังเล่นเกมรับไม่ดุดันมากพอนั่นเอง สุดท้ายเจเลยบอกกับโค้ชว่าผมอยากกลับบ้านแล้ว ผมอยู่ที่นี่มาเจ็ดปีแล้ว ก่อนจะเดินออกจากห้องทั้งสองคนกอดกัน และโอนิกิบอกกับเจว่า อยากให้เจกลับไปมอบแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนักฟุตบอลไทย และจำไว้ว่าถ้าเจเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข และเล่นอย่างมีความมั่นใจ ไม่มีใครเก่งเท่าเจเลย นั่นคือเหตุผลทั้งหมดที่เจเลือกที่กลับมาเล่นที่ไทย ไม่เป็นไรนะเจ แค่นี้ก็สุดยอดมากแล้ว กลับมาเล่นฟุตบอลให้สนุกอีกครั้ง มาสร้างแรงบันดาลใจเป็นเชื้อไฟแห่งความสำเร็จให้นักเตะไทยรุ่นต่อไปนะ ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปให้จารย์ด้วยนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี